สวัสดีจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ทุกคนจะได้ยินเสียงฝนตกนะ ฝนตกดังมาก ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน ก็เลย เออ มานั่งเล่า อะไรอะไรสู่กันฟังดีกว่าดีกว่าเนาะ เนื่องสืบเนื่องมาจากเอ่อคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเราเจอแฟนฝรั่งได้ยังไง แล้วเราก็เล่าไปถึงเรื่องของการเราไปไหว้พระตรีมูรติใช่ไหมที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมก่อนที่จะเจอแฟน ไม่ดราม่านะทุกคนเราไม่ได้แบบ ให้ใครงมงายหรืออะไร เพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่เคยไปไหว้ไปขออะไรที่ไหนนะคะ แล้วก็ วันนั้นที่ขอก็เหมือนที่บอกว่าไปกับเพื่อน แล้วก็บังเอิญว่าเราเคยได้ยินมาว่า มีดาราคนหนึ่ง ไปหากันเอาเองนะว่าเป็นดาราคนไหนที่เขาไปไหว้ที่นั่นแหละ แล้วเขาก็ได้เจอแฟนเขาแล้วเขาก็ เอ่อได้แต่งงานกันแล้วก็อยู่กันจนทุกวันนี้เขาก็มีลูกไม่เต้าแล้ว เดี๋ยวไปหาเองเนาะว่าเป็นดาราคนไหน เออเราก็ฟังฟังไปตอนนั้นนะนะ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราก็มาเจอ เออมาดูเห็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาก็มาขอเหมือนกัน เขาอ่ะประมาณเหมือนว่าชอบผู้ชายเกาหลี แล้วเขาก็เหมือนกับแบบว่าขอให้แบบได้ผู้ชายเกาหลีได้ต่างชาติเป็นผู้ชายเกาหลีอะไรเงี้ย เขาก็ได้จริงๆนะทุกคนได้จริงๆ แล้วตอนเขาขออ่ะเขาก็ขอว่าขอให้เขาเจอผู้ชายที่รักเขาจริงๆ รักด้วยหัวใจ รักแท้รักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็เจอผู้ชายเกาหลี แล้วเขาก็ท้องมีลูก อันนี้เล่าคร่าวๆนะ ท้องมีลูก พอท้องปุ๊บผู้ชายเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคน ผู้ชายก็พอท้องปุ๊บก็ผู้ชายก็ เลิก ก็คือไปมีผู้หญิงคนอื่น เจ้าชู้ นางก็บอกว่านางดูซีรีส์เยอะ แล้วก็เลยแบบ เคลิ้มตามซีรีส์ แต่พอเอาจริงๆ เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ ผู้ชายไม่ได้แบบ ทุกชาติอ่ะ เราว่ามันทุกประเทศอ่ะเนาะ ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วผู้ชายก็ไปมีคนใหม่ ไม่รับผิดชอบ ไม่เลี้ยงดูอะไรเงี้ย นางก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว จน นางก็เพิ่งตระหนักได้ว่า ลูกของนางอะในท้องอะเป็นผู้ชาย นางก็เลยบอกอ๋อ สิ่งที่นางขอคืออย่างนี้มั้ง คือขอแบบว่าขอให้มีผู้ชายที่รักจริง รักแท้ รักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบประมาณเนี้ยเนาะ นางก็เลยอ๋อ นางคงจะ ได้มาแล้วแหละ อะไรเงี้ย ท่านคงให้มาแล้ว เราก็เลยนึกได้ตรงนั้น เราก็เลยไปกับเพื่อนแล้วเราก็เลยขอไหว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราลืมของเราเราก็ได้ตรงนะ คือเราก็ขอไปก็ประมาณว่าเหมือนอย่างแฟนเราแหละที่ได้อะ ก็คือขอเป็นต่างชาตินะ ขอให้รักเรานะ อะไรแบบเนี้ย อืม แต่ลืมขออย่างเดียวว่าไม่อยากได้แบบพูดเก่งๆเก่งมาก เพราะว่าแฟนเราพูดเก่งมาก น้ำไหลไฟดับ นอนหลับอยู่ก็ปลุกขึ้นมาฟังแบบนี้เลย <laughs> อ่าฮะอันนี้คือก็จบเรื่องตรงนั้นไปเนาะ แต่ถ้าก็มีคนเขามาถามว่าเออเวลาไปขอไปวันไหน ของเราเราเห็นใน Google เขาจะบอกไปวันพฤหัสเย็นมั้ง แต่ว่าเราเราตอนที่เราไปเราไปวันอาทิตย์อะทุกคนไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจไปอะไรแบบเนี้ย เนาะก็ไม่รู้อันนี้คือแวะมาเล่าก็ เล่าขำๆอะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่างมงายหรืออะไรนะทุกคน อันนี้ก็มันก็อยู่ที่ว่า โชคชะตาเนี่ยมั้งคือวันนั้นน่ะเราจะบอกตรงๆว่าจริงๆอ่ะเราเพิ่งเลิกกับแฟนไป เลิกกับแฟนที่เป็นคน เป็นชาวอเมริกันอยู่อยู่อเมริกา โอ้ยคนนั้นเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังดราม่าเยอะ แต่เรารักเขามาก แล้วก็ร้องไห้เสียใจ แล้วก็เลิกกับเขาคือเสียใจมากตอนนั้นอ่าฮะก็ก็เลยตั้งใจว่าไม่อยากจะมีแฟนแล้ว แต่ แต่คิดว่าไม่เอาแล้วมั้งแฟน อืมไม่ว่าจะชาติไหนก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ว่าจะคนไทยคนต่างชาติไม่เอาแล้ว แต่บังเอิญวันนั้นเพื่อนมาชวนไปก็ ลองไหว้อะไรเงี้ย ก็คือก็ได้ แต่แนะนำถ้าจะไปไหว้นะคะ ขออะไรค่อนข้างได้ ถ้าได้ก็คือเหมือนจะตรงอยู่นะทุกคน ก็พยายามระบุสเปคให้ชัดๆนะคะ <laughs> อันนี้คือเตือนไว้ก่อนเนาะ วันนี้แวะมาพูดมาคุยเอ่อเอ่อคุยกันนะเนาะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วพอหลังจากที่เราเจอแฟนเราก็ เอ่อเจอกันได้สองสามวันที่ไทยเนาะ แล้วก็พอเขากลับไป เอ่อกลับไปก็อีกเดือนหนึ่งเขาก็ เอ่อซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ให้ให้บินไปเจอกันที่ดูไบ ก็คือเป็นเดทกันที่ดูไบ อันนั้นจะโอ้ฟ้าร้อง อันนั้นจะเป็นเดทกันแบบว่าจริงจังอะทุกคนก็คือนั่นแหละ แล้วก็ ก็จะเขาก็ขอ ตัดสินใจ คบกันอะไรแบบเนี้ย อืม เขาก็น่ารักค่ะ ก็ดี ก็คบกันมาเรื่อยๆ ส่วนว่าที่มีคนถามว่าทำไมไม่ไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าเราเหมือนเราเป็นมือใหม่หัดทำ คลิปทำ YouTube เอ่อ มันมันไม่เก่งอะทุกคน แล้วก็เวลาพูดเราก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้จะพูดเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน แล้ว ตอนที่เราเอ่อไปไป อยู่กับแฟนที่ต่างประเทศ คลิป ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้เยอะนะทุกคน โดนโดนขโมย กล้อง โดนขโมยโทรศัพท์ <laughs> หายหมด ก็ไม่เหลือค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ไทย อยู่ที่ไทย แต่ก็ไปไปมาๆนะคะ ไปไปมาๆ เพราะว่า เอ่อ อย่างดูไบนี่คือไปง่ายเนาะ เราก็ไปไปมาๆ แทบจะเดือนเว้นเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> โอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคนขอโทษค่ะพอดีว่า พี่สาวเข้ามาแล้วก็ตกใจใช่ไหมคือห้องนี้มันไม่ใช่ห้องแบบ ไม่ใช่ห้องของเราอ่ะมันเป็นห้องที่แบบ ห้องทำงานแล้วก็มีเก็บ ตู้เสื้อผ้าพี่เขาจะเข้ามาเอาเอาเสื้อผ้าบ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะมาแบบเงียบๆแบบไม่ได้ไม่ได้บอกก็จะเข้ามาแล้วก็ตกใจเนาะเออนั่นแหละเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ เออเราเราหมายความว่า เราก็จะเดินทาง ไปหาเขาก็คือไปไปมามาค่ะทุกคนเราเรายังไม่ได้ไปอยู่กับเขาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวว่าทำไมถึงไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวจะมาเล่าต่อในคลิปหน้าเนาะเออเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันก็จะจะยาวเกินไป ส่วนว่า อ่าก็ ส่วนว่าคนที่บอกว่าเออให้หาแฟนให้หน่อยนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวมาคุยกันเนาะว่า คลิปหน้าว่ายังไงเยอะค่ะเยอะ การที่จะเข้ามาอยู่วงการเนี้ยก็อย่างรุ่นพี่ๆเนี่ยฝรั่งหลายๆคนเขาก็คงจะแนะนำกันไปแล้วเนาะว่า ยังไงเรื่องไม่ว่าจะเป็นหาแฟนการใช้ชีวิตกันอะไรคนอื่นเขามีประสบการณ์มากกว่าเราอีกอะทุกคน เขาอาจจะแนะนำได้ดีกว่าเนาะแต่เราจะเน้นเป็นในเรื่องของแบบว่าแชร์ประสบการณ์ของตัวเองมากกว่าเนาะก็คือถ้าไม่ชอบหรือยังไงก็ผ่านได้นะคะทุกคนแต่ไม่ดราม่ากันเนาะไม่ว่ากันเนาะเราก็อยากหัดทำเหมือนเหมือนคนอื่นเขาทำบ้าง <laughs> เผื่อจะแบบว่าเออ หนึ่งก็คือแก้เหงาด้วยแหละสองก็คือแบบ อืม ก็ ฆ่าเวลาเนาะเออแก้เหงาฆ่าเวลาแล้วก็ ไม่รู้อ่ะคนอื่นเขาทำแล้วก็อยากทำไว้ว่าเผื่อบางทีเราจะมี หาหารายได้เอาของมาขายแบบนี้ค่ะเราคิดเราคิดแบบนี้เนาะยังไงเราก็ฝากช่องเล็กๆของเราไว้ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนเพราะว่าฝนข้างนอก ฝนข้างนอกตกแรงมากทุกคนได้ยินเสียงไหมเราพยายามจะให้ดูว่าข้างนอกมันเป็นยังไงพอเห็นไหมเห็นไหมอ่านั่นค่ะฝนข้างนอกตกตกแรงมากทุกคนอืม นั่นแหละค่ะก็ เอ่อส่วนว่า ใคร ใคร ส่วนว่าอะไรดีพูดไม่ออกแล้ว อ่าก็ ร้อนด้วยนะตอนนี้คือร้อนด้วยคือฝนมันตกข้างนอกนะฝนมันตกแปลกเนาะฝนตกอยู่หลายวันไม่อยากจะเย็นร้อนอ้าวอืม นะคะโอเคค่ะทุกคนส่วนเอ่ออ้อแล้วก็เราจะจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะก่อนที่เราจะเดินทางสายนี้เราเคยมีแฟนเป็นคนไทยไหม แล้วทำไมเลิกกันและทำไมถึงเดินทางสายนี้อะไรแบบนี้เนาะเออเดี๋ยวมาเล่ากันในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ จากกันไปด้วยเสียงฝนตกแบบนี้นะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ